อึบอึบแล้วโอ้ตาโตเหมือนไข่ห่านเลย
เป็นโรคขี้ระแวงข้าจะต้องช่วยรักษาเขาหน่อย
โอ้ชั่วร้ายอย่างรอบคอบ
นี่พวกเขาหลบอะไรกันน่ะคนตรวจเมืองมาเหรอ
ก็ตอนเวลาท่านซื้อของท่านติดหนี้เขาไปทั่วตอนนี้เขาถือคติจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง
หลบข้าเหรอ
ก็หลบท่านนะสิจะไปหลบแมวที่ไหนเล่า ขึ้นมาสิ
ขาอ่อนแล้วลุกไม่ขึ้น
อ๋ออ่อนแล้วอ่อนขาอ่อนด้วยลุกไม่ขึ้นด้วย
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ไปเอาเก้าอี้ไหมค่ะ
ลมแดก
อ้าวเป็นไรไป
ดูอะไรอยู่เรื่องเผือกด้วยคนสิ
เอ้ยตกใจหมด เรื่องนี้ยังอีกยาวขโมยกระดูกมังกรมาได้ก็ไม่จบหรอกต้องมีปัญหาตามมาอยู่แล้ว
ปัญหาอะไรของท่านอีกเล่าชแวบแอบเผือกท่านหญิงรองบาดเจ็บหนักสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ
สถานการณ์อะไรอ่ะ
นี่เก้าอี้สำรอง มานั่งสวยๆมา
ที่สุดยอดยังมีอีกเยอะ
อ๋อ อะไรวะงง
นับจากนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาพูดกับข้าอีกข้าต้องการอยู่เงียบๆคนเดียว
คือว่า
เอาไป
อ้าว กินทิ้งกินขว้างน่าเสียดาย ขย่งไปข้าประคองให้
ที่ยากจะสั่งสอน
โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าไม่บ้าไม่โง่มาแกะส้มกินเถอะ
แกะส้ม มันอัปมงคลปอกกล้วยสิ
ขอรับนี่ท่านว่าพวกเราไปปราบโจรไม่ได้จะย้ายบ้านใช่ไหมท่านเกือบจะย้ายของในโจรเย่หลีออกหมดเกลี้ยงแล้ว
ข้ามีสามีหล่อขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน <laughs> ได้มาตอนไหนเนี่ยได้มายังไงยังไม่รู้ตัวเลย
สักพักแล้วแต่ว่าท่านแย่งมา
แย่งมาเหรอฮะดีดี
ใช่ โอ้ เซอีกรอบ
งั้นข้าแย่งอีกรอบแล้วกัน
เขาคิดหลอกท่านชายหานไปห้องเก็บของจะวางยาท่านชายหานด้วย
วางยาอะไร
ข้าไม่รู้
แล้วหาซั่วล่ะ
ถ้าดูจากเวลาแล้วเนี่ย
เร็วสิ
กำลังไปห้องเก็บของแล้ว